ตัวยังว่าขาพเจ้าอยากแปลว่าขอมันเนะาะก็เกือบงแล้วเนาะเกือบหัวขอมันหลังจากนั้นในห้ามาเขาตัวนี้เนาะตาดสเลตเซเลคชั่นนี้เนาะแล้วมันจะแปลให้เฮาโดยอัตโนมัตินี่เนาะมันจะแปลให้เฮาก่อนที่จะอัส้มคลิปวีดีโอนี้ก่อนอื่นขอรบกวนทนันซอยกดถึกใจกดซับสไครต์ติดตาม พร้อม้วยกดกระดิง่งเพื่อทานจะบาผ่านคลิปวิดีโอใหม่ๆจากข่าพประจ้าเจ้า,จากระดงขอสบายดีทุกท่านนอะกมาอนี้ข่าพเระเจ้าจะมาแนะนําวิธีการแปลภาษาในไฟล์ pdf ที่ว่าเป็นภาษาต่างประเทศว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะจากบทรายงานบทการขวนขั้วบทวิจัยบทวิทยานิพนธ์ที่ว่าเข้าในโลงในเปเปอร์ในอินเทอร์เน็ตนั้นเนาะและสําหรับวิธีการแปลไฟล์ pdf ที่ว่าเป็นภาษาต่างประเทศนี้จะมีวิธีการตนวใดมาับศมนะรับฟังไปนากันได้เลย สำหรับการแปลภาษาจากไฟล์ PDF เนะาะขาพเจ้าจะมี2วิธีที่ว่าให้บรรทานเลือกว่าวิธีใดมันจะมีความเหมาะสมเกก่กับบรรทานนั้นเนาะแต่ว่ามือนี้นี่ขาะเจ้าจะมี2วิธีวิธีที่1แม่นการนําใส่ Google Translate เนาะและวิธีที่2ก็จะใส่ Microsoft Word ในการแปลเนาะและคนอื่นที่ว่าเขาจะแปลภาษาอังกฤษจากไฟล์ PDF นี้หรือว่าภาษาต่างๆก็แล้วแต่เนาะ ก่ออื่นเขาต้องมีอินเทอร์เน็ตเขาต้องเสียมตวอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์ของเขาก่อนเนาะเพราะว่าเขาจะใส้อินเทอร์เน็ตในการแปลและสำหรับการแปลภาษาในไฟล์ pdf สำหรับวิธีที่หนึ่งนี้ให้ทานเข้ามาที่ g o o g l e เนาะ g ูเกิลโคมเพราะว่าเราจะแปลด้วยเว็บไซต์ของ o o g l e Translate เนาะตัวนี้เราจะใส่ออนไลน์ในการแปลเมื่อเข้ามาสู่ Google Chrome แล้วเนาะให้ทานพิมพ์คำว่า Google Translate พิมพ์ตามนี้เนาะตัวนี้เนาะมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะให้เข้าเลือกหรือว่าจะตัวนี้ก็ได้เนาะกีกาไปวันหนึ่งหลังจากที่ว่าเขาเข้ามาสู่เว็บไซต์ Google Translate แล้วเนาะเขาจะเห็นหน้าตาของมันเป็นแบบนี้เนาะแต่สำหรับวิธีการแปลด้วย เว็บไซต์ของ Google Translation นี้มันจะสามารถแปลเป็นคำศัพท์แปลเป็นประโยคและสามารถแปลเป็นไฟล์เอกสารของ PDF เมื่อไฟล์เลยยกตัวอย่างว่าข้าพเจ้ามีไฟล์ PDF ที่ว่าเป็นบทวิจัยของตามประเทศนี่เนาะหายทานมาเบิงน้ำกันว่าหนาตามจะเป็นแนวไดตอนนี้เนาะเป็นบทวิจัยของตามประเทศที่ว่าเข้าในโลกในวารสารต่างๆนี้เนาะวันนี้เอาสิมาแปลตัวนี้เนาะ ยกตัวอย่างว่าข้าพเจ้าอยากแปลเป็นคำศัพท์เนาะสำหรับการแปลเป็นคำศัพท์เพียงแต่ทานเลือกเอาคำศัพท์ที่เราต้องการแปรแลแ้วเรากด control c แล,าาแล้วเขามาที่ google c home r ที่ว่าเราเปิดเว็บไซต์ของ google translation นั้นแล้วเรากด c o n t r l v ไว้เนะาะหลังจากนั้นเรามาเหลือเวงว่าภาษาใดที่ว่าเราอยากให้มันแปลเป็นเนาะตัวอย่างว่าข้าพเจ้าอยากให้มันแปลเป็นภาษาเล่า้าพเจากเหลือภาษาล่าและข้าพ้เจ้าอยากให้เป็นภาษาไทยก็คลิกภาษาไทย ตัวนี้เนาะมันจะแปลห้องแต่ห้อมาสังเกตดว่าภาษาตัวสมาของมันมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะบบดนี้เอาหอยากมาแปลเป็นภาษาอืนอ่นๆมันจะอยู่เบื้องนี้เนาะแต่หากว่าเอาอยากให้มันแปลเป็นภาษาอื่นในกรณีที่ว่ามันบม่มีให้ห้าเหลือในนี้เนาะให้ห้ามาเพิ่มอยู่นี่ก็ได้เนาะคลิกใส่ลูกซ้อนนี้หลังจากนั้นมันจะมีภาษาให้ห้าเหลือเนาะเอาอยากเอาภาษาใดเข้ามาเอาอยากแปลเป็นภาษาญี่ปุป่นหรอือว่าภาษาเกาหลีอันนี้ ก็แล้วแต่นเนาะตามความเหมาะสมตัวอย่างว่าข้าพเจ้าภาษาญี่ปุ่นเข้ามาตัวนี้เนาะจะมีภาษาญี่ปุ่นเนาะเห็นบ่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบอัตโนมัติเนาะตัวนี้นี่มันจะเป็นพื้นฐานในการแปลภาษาเนาะบัดนี้เ้าอยากแปลเป็นไฟล์แปลมืดไฟล์ pdf เนาะอยากแปลมืดไฟล์ pdf ตัวอย่างว่าคือตัวนี้เนาะอยากแปลมืดไฟล์ของเปเปอร์ตัวนี้เนาะ พียงแต่ทานเขามาทีตัวนี้เนาะด็อกิเม้คลิกเข้าไปบาทหนึ่งหลังจากนั้นมันจะมีภาษาให้เขาเหลือกว่าเขาอยากต้นสปาร์ภาษาไม่เม่นภาษาอย่างเนาะตัวนี้มันนีแม่นภาษาอังกฤษเขาก็ติ๊กใส่ภาษาอังกฤษหลังจากนั้นให้ทานเลือนมาเลือกภาษาที่ว่าเขาอยากให้มันแปลเป็นเนะาะขาพเจจาอยากให้มันแปลเป็นภาษาไทยขาพเจจาก็คลิกใส่เนาะ เพราะว่าสําหรับการแปลภาษานี้ข <ata> ้าพเจ้าคิดว่าภาษาไทยมันจะมีความถูกต้องกว่าภาษาลาวเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าแนะนําสุดตัวของข้าพเจ้าคิดว่าให้มันแปลเป็นภาษาไทยจะละเอียดกว่าเนาะหังจากนั้นให้ทานเรือนลงมาทีเบาอยู่ว่าคอมพิวเตอร์เนาะคลิกเข้าไปบันนึงหลังจากที่ว่าเฮาคลิกเข้ามาแล้วเนาะมันจะให้เฮา หาไฟล์เอกสารหรือว่าไฟล์ PDF ที่ว่าเอาตรงการแปลฮั้นสำหรับกาพเจ้านี่แม่นตัวนี้เนาะ้ารเจ้าจะเอามาแปลเป็นภาษาไทยเมื่อไฟล์เลยหลังจากนั้นให้เอาเลือกไฟล์หลังจากนั้นให้เอามากด Open เนาะ Open แล้วให้เอาเลื่อนมาที Translate เ,เนาะคลิกเข้าไป Translate บานหนึ่ง ลอกจากนั้นในฐทานลออถ่าเนาะอันนี้ความไววหรือความสามมันจะขึ้นกับไฟล์ pdf ของทานว่ามันใหญ่หรือน้อยสำารดเนาะแต่หากว่ามันไฟล์น้อยมมนก็จะแปลให้เขาไวเนาะตัวน,นี้เนาะมันจะแปลให้เขาแบบอัตโนมัติเลยเนาะมืดไฟล์ตัวน,นี้เนาะตัวน,นี้ชื่อว่าขั้นตอนการแปลภาษาจากไฟล์ pdf นี้ โดยวิธีของ Google Translate นาะก็บะมี่ําีเนาะในการแปลภาษาอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งในการแปลภาษารวย Google Translate หรือ่าัาเว็บไซต์ของ Google ในการแปลเนาะและเข้ามาเวิงวิธทีที่สองในการแปลเนาะสําหรับวิธีที่สองในการแปลตัวนี้เขาจะใส่โปรแกรม Microsoft Word ในการแปลเนาะให้ท่านเปิด Microsoft Word ขึ้นมาเนาะ หลังจากที่ว่าเราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาแล้วทับีทนี้ให้ท่านไปเอาไฟล์ PDF ที่เป็นภาษาอังกฤษนั้นมาเข้าไว้ใน Microsoft Word อีกก้อนเนาะแต่ว่าการเอาไฟล์ PDF มาไว้ใน Microsoft Word นี้ขาพเจ้าแนะนํำว่ามันจะใส่ได้แต่เฉพาะภาษาอังกฤษเนาะหรือภาษาอื่นๆที่ว่าเฮาเอาเขามาไว้ในเวอร์แล้วมันบดแตก ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษเนาะที่ว่ามันบกค่อยแตกเนาะแต่หากว่าเป็นภาษาเล่าหรือว่าภาษาไทยเวลาเอาเข้ามานี้พยัญชนะมันจะแตกเนาะดังนนั้นเรียนหย้เวลาเอาแปลจากไทยมาเป็นเล่าจากเล่าเป็นไทยมันจะเห็นไทยมีความยย่งยากในการแปลเนาะและสําหรับการดึงไฟล์ PDF ที่เป็นภาษาอังกฤษข้ามานะเพียงแต่ลังจากที่ว่าเ,าเปิดมันก็ซับเวิร์ดขึ้นมาแล้วให้ทานข้ามาทีไฟล์ 5, และขามาที่ Open หลังจากนั้นให้ทานไปสอกหา ไฟล์ PDF ที่เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้เนะาะข้าพเจ้าที่ว่าแปลในเว็บไซต์ของ Google Translate แล้วข้าพเจ้าคลิกลากจั้นในกดโอเคหรือว่า Open เนาะลักจักนั้นร OK. อ,านนอถานบิดนึ่งแล้วให้ท่านกดโอเคลอถาจนกว่ามันดาวโหลดสำเร็จเนาะนี่เนาะเวลามันดาวโหลดเข้ามาแล้วเขาจะสังเกตว่าไฟล์ที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนี้เขาสามารถ ปั๊บขนาดหน่อยไงได้เนาะหรือว่าอยากลบหรือว่อยากมาเปลี่ยนพยัญชนะน,นี่เขาสามารถดัดแก้ได้เนาะสําหรับภาษากฤษมันจะง่ายแบบนี้และพยัญชนะมันจะบม่มีการแตกเนาะมันจะยังรักษาหูบแบบเดิมของมันเน็นว่าููแบบงานวิจัยของเขาที่ว่าต้นสบับมันเป็นแนวใดเนาะเวลาเขาดึขงข้าว่าเบิดมันจะเป็นแนวนั้นเนาะสังเกตเบิงบัดนี้เวลาเขาอยากมาแปลเป็นภาษาไทยหรือวา่าภาษาลาวเนาะเขาจะใส่โปรแกรม microsoft word ทับอิทนี้ให้ทานเรือนมาที รีวิวคลิกเข้าไปรีวิวหลังจากนั้นมันจะมีแทนสเลตอยู่นี่เนาะใ้เฮาคลิกแทนสเลตที่ว่าคลิกใส่ลูกซ้อนของมันนี้คลิกเข้าไปบัดหนึ่งมันจะมีเฮาเลือกอันที่หนึ่งนี้แปลรวยคำซับที่เฮาเลือกเนาะหมายความว่าเฮาใส่เมาส์เลือกคำซับตัวไรมันจะแปลคำนั้นเนาะและอันที่สองนี้มันจะแปลแบบเมื่อไฟบัดเดียวเลย แล้วห้ามาเบิงวิมีที่ที่นึงในการเปยก่อนเนาะสำหรับแปลโดย Microsoft Word นี้ตัวย่างว่าคาระเจ้าอยากเปยหัวขคอมันเนาะก็เกือบถูแล้วเนาะเกือบอมันหลังจากนั้นในห้มามมะเขาตัวนี้เนะา Select, Se นนะต l e สลส์ส e เล็กเซนนี้เน,นาะอีกไปบัดหนึ่งหลังจากนั้นรอดถามบันบึ้ดหนึ่งเนาะแล้วมันจะแปลเห้เาโดยอัตโนมัตินี่เนาะมันจะแปย์าอะไร คือปัจจัยเสียงสําหรับเฮซไีในทรายที่มีเพศสัมพันธ์กับทรายในโฮจิมินห์เมืองเวียดนานมะตัวนี้เนาะอันนี้แมนมันจะแปลเฮาในคำศัพท่ว่าเาเลือกไว้เนาะวันนี้เฮาอยากให้มันมาแทนทีอยากเอาคำศัพท์ตัวนี้มาแทนทีทว่าคำศัพที่เฮาเลือกไว้เนาะตัวอย่างว่ามันแปลมาแล้วขาบับเจาเอยากให้มันเข้ามาอยู่นี่เพียงแต่ทานเรือนลงมาทีกองภาษาทว่าเขาแปลแล้วเนาะมันจะมีอินเสิร์ตลักษณะในทานโกดบาหนึ่ง แล้วมันจะเล่งเข้ามามาวางให้เฮาแบบอัตโนมัติตัวนี้เนาะเฮาก็สามารถอ่าเบิ่งได้เนาะว่ามันเป็นความหมายของมันมันหมายความว่าแนวใดเนาะถ้าหากว่าเฮาอ่านเข้าใจแล้วเฮาอยากให้มันกลับคืนมาเป็นภาษาอังกฤษก็เฮก็ก็อันดูขึ้นเนาะกดปุ่มอันดูแล้วมันจะกลับคืนมาเป็นภาษาต้นฉบับของมันยกตัวอย่างว่าข้าพเจ้าอยากแปลแอแรกเนาะข้าพเจ้าก็วมสมมุติว่าข้าพเจ้าบ่เข้าใจคําศัพท์ตัวนี้ประโยคตัวนี้เนาะ เอาเจ้ากับวามหลังจากนั้นให้เฮาเลือนลงมาลุมนี่เนาะมันจะมีตุ๊บแปลเป็นภาษาไทยเท่าน,นี้เนาะหลังจากนั้นอยากให้มันแทนที่เฮาก็กด insert คือเก่าเนาะแต่หากว่าเฮาบ่อยากให้กด insert เข้ามาไว้อยู่นี่เฮาอ่านอยู่นี่ก็เข้าใจลแล้วก็แล้วเนาะหรือว่าเฮาอยากเก็บไว้เฮาก็กด e r t มาไว้นี่ก็ได้เนาะแล้วเฮาก็สามารถปรับเปลี่ยนขนาดของมันได้เนาะัน,นี้เฮาลองมาเลือกภาษาเบิง่ง หลือภาษาเบิงอีกคนนี้ว่าเฮาบ่อยากให้มันเป็นภาษาไทยอยาเปลี่ยนเป็นภาษาลาวให้ท่าเรือนงมานี่เนาะมันจะมีไทยเฮาาเปลี่ยนจากไทยมเป็นภาษาลาวเรียนหาภาษาลาวเฮาเนาะกตัวอย่างว่าเฮาจะเปลี่ยนเป็นให้มันแปลเป็นภาษาลาวเนาะกข้าไปบัดนึงเนาะบัดนี้เฮาลองมาเบิงเนาะว่าสมมุติว่าเฮาเปลี่ยนเป็นภาษาลาวแล้วสมมุติว่าเฮาจะมาปเฮาก็ความสีแบบนี้เนาะหลังจากนั้น มันจะแปลเข้าแบบอตัตโนมัติเนาะตัวนี้เนาะมันจะแปลเป็นภาษาลาวตัวนี้ความถึกต้องหรือว่าความแม่นยําในการแปลภาษานี้นะเนาะข้าพเจ้าคิดว่าภาษาไทยจะแมน่นยะํากว่าเนาะมันจะมีความถึกต้องสูงกว่าภาษาลาวเนาะสมมติว่าอยากให้มันมาแทนที่ตัวสปารของมันก็นก,กด i n s e r t ตเนาะตัวนี้มมนก็เด่งเข้ามาอตัตโนมัติสมมติว่าเอยากเปลี่ยนเป็นเปรลาแลวก็มาเขาว่านะตังคาเนาะ ขาตั้งค er. ่าฟอนของมันเนาะมาเป็นเปสราทคืออย่างว่าน <sm> ี่เนาะมันจะแปลงแบบอัตโนมัติเลยและเฮามาเบิงว่าสมมุติว่าเฮาอยากแปลเมดไฟล์เนาะสําหรับ Microsoft Word แปลมดไฟล์นี่ทําอีสนี่ทานต่อมาเซฟก่อนเซฟไฟล์ Word ที่ว่าทานดึงจาก PDF มาไว้นี่ให้มันเป็นไฟล์ของ Word ของ Word ก่อนเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าดึงมานี้ข้าพเจ้าบ่ทันได้เซฟไฟล์ไว้เนาะ <table> t a b <table> t a b า e <table> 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 t a น l e <table> <table> a b l e <table> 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 t a b t e <table> t ่เ l e <table> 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 t e t a b t e <table> <table> e t a b t e <table> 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 t a b e t a b ล e t a น l e <table> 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 a b e t a l e <table> <table> t a b e t a l e b t มืดหนาเนาะมืดเอกสารตัวนี้เลยเนาะอปิดตัวนี้ไปก่อนถ้าอยากมาแปลมืดทุกประโยคทุกคำซับที่ว่าอยู่ในไฟล์ตัวนี้เนาะให้เขาทานให้ทานเลือนมาทีรีวิวคือเก่าแล้วเลือนมาทีทานเซเลชั่นเนาะแล้วเลือต้อง,างมาลูมเนาะทานเซลล์ด็อกคิวเมนต์คลิกเข้าไปบัดหนึ่งแล้วลอดถาเนาะ กมมันจะแปลให้เฮามันจะอิงตามจํานวนไฟล์ของเฮาว่ามีขนาดใหญ่สําใดเนาะตัวนี้เนาะมันจะแปลหมดไฟล์เนาะจะแปลหมดไฟล์ให้เฮาเป็นภาษาลาวออกมาเลยเนาะทุกคําศัพท์มันจะแปลเฮาหมดเนาะอันนี้สําหรับ2วิธีนี้ให้ทานพิจารณาเอาเนาะว่าจะใส่วิธีใดดีเนาะเจ้าเจ้าสําหรับการแปลภาษาจากไฟล์ PDF อ่าของข้าพเจ้าที่ว่าใน การแนะนำคลิปวิดีโอตัวนี้เนาะกับสมมตเพียงเท่านี้เนาะม,มหานี้แล้วข้าพเจ้าก็ขอขอบคุกข่าใจมานำบรรดาทานหลายๆเนาะที่รับฟังและรับส้มตั้งแต่ต้นจนจบและข้าพเจ้าคิดว่าวิดีโอ,อนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้แก่บรรดาทานบุรรายก็นหน่อยเนาะสำหรับทานใดที่ว่ายัยม่ทันหูเจ้าก็ขอบใจ